และผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าตอนที่กลุ่มโกติเนี่ยเข้าไปในทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนะปรากฏว่า ไปพบกับกลุ่ม พีมูฟ ที่เขามาก่อน มาตั้งแต่เมื่อวาน
เออ เออ
แล้วปรากฏว่ามาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานก็ไม่ได้เข้าเพิ่งจะได้เข้าวันนี้แต่ว่ากลุ่มของโกติเนี่ยโอ้โหคือ เจ้าหน้าที่พาลัดเลาะเข้าไปเลยเนี่ยนะฮะ
อืม
ปรากฏว่ากลุ่ม พีมูฟ เนี่ยขึ้นเวทีเลยบอก โอ้ยแบบนี้สองมาตรฐานเนี่ย
อืมครับ
กลุ่มเสื้อแดงเนี่ยเพิ่งจะมาไม่นานเข้าทำเนียบง่ายดายตัวเองเนี่ยมาชุมนุมสองวันกว่าจะได้เข้าเป็นเพราะว่าไม่ได้มาให้กำลังใจใช่ไหมก็เลยไม่ได้เข้า
อืม
นะฮะ แล้วหลังจากนั้น ก็ปรากฏว่าทางกลุ่ม ชาวนาที่นำโดยโกติเนี่ยนะประมาณสามร้อยกว่าคนนะครับก็ เดินทาง ไปต่อในช่วงบ่ายนะครับไปที่ หน้าสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้านะครับ ก็ ไปแสดงความไม่พอใจที่อาจารย์กลุ่มนิด้าเนี่ยไปยื่นคัดค้านโครงการจำนำข้าวต่อศาลรัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้นะครับ
อืมอืม
ครับ
ก็มีการปราศัยผ่านรถขยายเสียงโจมตีอาจารย์นิด้านะครับมีการแสดงละครล้อเลียนวางพวงหรีดที่หน้าป้ายสถาบัน แล้วก็เรียกร้องให้ส่งตัวแทนออกมารับหนังสือ ทางสถาบันก็ส่งตัวแทนมารับหนังสือนะครับหลังจากนั้นก็ ก็อยู่ตรงนั้นประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ แล้วก็เดินทางกลับนะครับ
เรื่องของรับจำนำข้าวเนี่ยฮะท่านผู้ชมฮะวันนี้
ครับ
รองนายกรัฐมนตรีวีรพงษ์รามังกูลนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อในเครือเนชั่นนะครับ ยืนยันว่าไม่เห็นด้วยกับโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็ได้สอบถามอาจารย์วีรพงษ์นะฮะประธานที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจนายกรัฐมนตรีและประธาน คณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อการฟื้นฟูและสร้างอนาคตประเทศนะครับที่เรียกกันว่ากยอนะครับคุณวีรพงศ์ก็บอกความจริงไม่อยากให้สัมภาษณ์อะไรแล้วนะฮะ ก็ไม่ขอพูดอะไรไปหาอ่านเอาเองผมเคยเขียนบทความเอาไว้แล้วลงในหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับตั้งแต่เดือนสิงหาคมมั้งนะครับ
ครับ
ไม่อยากให้สัมภาษณ์เดี๋ยวจะเสียน้ำใจคนอื่น
ครับ
เรื่องนี้ผมเขียนไปแล้วไม่ตอกย้ำไม่ซ้ำเติมเขากำลังจะพังอยู่และพังแน่นะครับ คุณวีรพงษ์เนี่ยบอกเลยนะครับว่าถ้ารัฐบาลจะพังก็พังเพราะเรื่องนี้แหละเพราะมันเป็นโครงการที่ควบคุมคอร์รัปชันไม่ได้
อือฮึ
ให้แน่มาจากไหนก็ควบคุมไม่ได้แต่ถ้าจะถอยก็ต้องยกเลิกไปเลยถอยก็ไม่ได้
ครับ
ต้องเลิกเลยนะครับ ย้ำว่าเรื่องจำนำข้าวทำมาทุกรัฐบาลที่สำคัญเรื่องข้าวมันผิดตั้งแต่ตั้งชื่อแล้วคำว่าจำนำเนี่ยแต่การรับจำนำราคาต้องต่ำกว่าตลาด หวังว่าคนจำนำจะมาไถ่ถอนแต่รัฐบาลดันรับจำนำตั้งราคาสูงกว่าราคาตลาดทั้งที่สาระสำคัญของนิติกรรมเป็นการซื้อการขายแต่ที่เป็นอยู่ทั้งสองฝ่าย คือจำนำแต่ไม่คิดจะมาไถ่ถอนอยู่แล้วจะมาไถ่ถอนทำไมในเมื่อราคาที่เขาให้มันสูงกว่าราคาตลาดนะฮะ
อืม ครับ
เออครับ
ก็ก็จำนำเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้นั่นเลยเหมือนขายเลยนะครับเนื้อหาบางตอนของ
ครับ
คุณวีรพงษ์เนี่ยนะครับในบทความบอกว่านโยบายรับจำนำสินค้าเกษตรเป็นนโยบายที่ล้มเหลวที่สุดผลประโยชน์ไม่ได้ตกถึงมือเกษตรกรอย่างที่คิดผลประโยชน์ส่วนใหญ่ตกอยู่กับโรงสีผู้ส่งออกลานตากมันรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องพรรคพวกของนักการเมืองจึงไม่มีใครยอมเลิกโครงการนี้เพราะมันได้ประโยชน์
อืมครับ
ครับ
เมื่อข้าวเปลือกที่นำมาจำนำเป็นของรัฐบาลอาจจะมีข้าวจริงบ้างข้าวลมบ้างกระทรวงพาณิชย์ก็เอาไปขายเป็นข้าวรัฐบาลโดยจะมีบริษัทส่งออกที่รู้กันกับรัฐมนตรีไปเร่ขายในตลาดต่างประเทศและกล้ารับคำสั่งซื้อเพราะรู้กันกับรัฐมนตรีว่าจะสามารถซื้อข้าวจากรัฐบาลได้ในราคาเท่าไหร่รายอื่นไม่กล้ารับคำสั่งซื้อนะฮะเพราะไม่แน่ใจว่ารัฐบาลจะขายให้หรือไม่ในราคาเท่าไหร่ผู้ส่งออกรายอื่นๆจึงไม่อาจจะรู้ต้นทุนของตัวเองยกเว้นรายที่ทำมาหากินกับรัฐมนตรีพาณิชย์หรือนายกรัฐมนตรีโอ้แม่เจ้า
อืม
โอ้โห
นี่ในบทความนะฮะ
ครับ
ของคุณวีรพงศ์
ของคุณวีรพงษ์รามางกูลนะฮะ
ครับ
บอกเลยนะฮะบอกว่ารัฐบาลจะพังพังเพราะเรื่องนี้แหละ
อืม
นี่ฮะ ก็ไม่รู้ว่า ท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์หรือว่าผู้ใหญ่ที่ไม่ใช่รัฐมนตรีต่ำลงมานะฮะ
อืม
ที่วันสองวันคือตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเชียร์เหลือเกินเนี่ย
ครับ
อืม
ก็คุณวีรพงษ์นี่ไม่ใช่โอ้โหไม่ใช่ขี้ไก่นะฮะ โอ้โหเป็นรัฐมนตรีมาตั้งแต่ยุคไหนแล้วล่ะนะฮะ
ใช่ แล้วบอกมาตั้งแต่เนิ่นๆด้วยนะฮะ
ครับ
ครับ
บอกมาตั้งแต่เนิ่นๆวันนี้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์พูดถึงเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวเหมือนกันนะครับคุณอภิสิทธิ์เนี่ยบอกว่าที่สุดแล้วเนี่ยฮะปัญหานี้มันก็จะทับถมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะจนกลายเป็นลูกโซ่ลงพื้นที่ที่สุโขทัยเนี่ยมีชาวบ้านจำนวนมากมาร้องเรียนว่า
ครับ
เอาข้าวไปจำนำนานเป็นเดือนๆแล้วแต่เงินยังไม่ได้สักที
อืม
ตอนนี้ก็กำลังรอเงินอยู่นะฮะ
เออ
แล้วก็พบปัญหาแบบนี้หลายพื้นที่มากชาวบ้านบอกว่าพื้นที่ทางเหนือตอนล่างต้องเฉพาะพวกแกนนำหรือพวกที่ออกมาโวยวายถึงจะได้เงินแต่คนอื่นไม่ได้
ครับ
ฉะนั้นมันเป็นเรื่องน่าห่วงเพราะว่าที่สุดแล้วต่อไปจะกลายเป็นว่าใครโวยวายถึงจะได้เงินคนก็จะโวยวายกันหมดปัญหามันก็จะตามมาเมื่อเก็บข้าวจนเต็มโกดังโดยต้องใช้เงินหมุนเวียนหลายแสนล้านบาทนะฮะจะได้เงินคืนมาก็ต่อเมื่อขายข้าวได้แต่พอประมูลข้าวทีไรก็ขายไม่ค่อยได้
ครับ
มีบ้างที่ระบายโดยการ ทำข้าวถุงส่งขายในร้านถูกใจ
อืม
ถ้ารัฐบาลถลำลึกไปเรื่อยๆนะฮะระบบค้าข้าวที่สุดแล้วก็จะถูกทำลายไปเรื่อยๆเช่นกัน
ครับ
เพราะไม่เป็นไปตามกลไกตลาดที่สุดแล้วเนี่ยข้าวเมื่อเก็บไว้ในโกดังมากๆมันก็จะเสื่อมคุณภาพเกิดความเสียหายเข้าไปอีกปัญหามันก็เลยจะทับถมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับชาวนาที่รอเงินก็จะกลายเป็นจากจำนำกลายเป็นจำนนไปในที่สุด
ไปเปลี่ยนชื่อโครงการเขาซะละ
อืม จำนวน
จำนวนข้าว
ก็อย่างที่คุณวีรพงศ์บอกมันผิดตั้งแต่ตั้งชื่อและจำนำ
ครับ
ใช่
อืม
ใช่ไหมฮะ
แล้ววันนี้คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมสสพิษณุโลกของประชาธิปัตย์ที่ติดตามเรื่องโครงการจำนำข้าวเนี่ยออกมาตั้งข้อสังเกตนะฮะที่ คุณบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีพาณิชย์ระบุว่าตอนนี้สต็อกข้าวของรัฐบาลเนี่ย มีเหลือน้อยละเหลือแค่สี่ล้านตันคุณหมอวรงค์บอกว่าอันนี้เบี่ยงเบนละหรือว่าโกหกเพราะว่า
อืม
ดูจากการระบายข้าวที่ผ่านมาห้าครั้งเนี่ยครั้งที่หนึ่งระบายไม่ได้ครั้งที่สองระบายปลายข้าวได้ประมาณ สามหมื่น กว่าตันเองครั้งที่สามระบายไม่ได้ครั้งที่สี่ตั้งเป้าไว้ เจ็ดแสนห้าหมื่น ตันระบายออกไปได้ สองแสน เศษ ครั้งที่ห้าประกาศระบายข้าวหอมมะลิ ห้าแสนแปดหมื่น กว่าตันแต่ระบายได้แค่ประมาณไม่ถึงฮะประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่น กว่านะฮะดังนั้นโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยพอมาตีๆดูแล้วเนี่ยนะฮะทั้งข้าวนาปีข้าวนาปลังแล้วพอสีมาเป็นข้าวสารเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณสิบสี่ล้านตัน รัฐบาลบอกว่าข้าวอยู่ในสต็อกสี่ล้านตันแล้วที่เหลือมันหายไปไหน
อืม
อยากให้อธิบายหน่อยว่าระบายออกไปที่ไหนบ้างราคาเท่าไหร่เพราะว่ามีข้อมูลบอกว่าตอนนี้เนี่ย มีการแอบขายข้าวในทางลับให้กับบริษัทที่ใกล้ชิดรัฐบาล แล้วข้าวก็ไม่ได้ออกนอกประเทศแต่ว่าวนวนเวียนวนเวียนอยู่ในประเทศไทยนี่แหละสุดท้ายหมุนไปที่โรงสีแล้วก็นำกลับมาสวมสิทธิ์เข้าร่วมโครงการใหม่อีกรอบหนึ่ง เออ ก็วนเวียนวนเวียนอยู่
ครับ
เนี่ย
คุณหมอวรงค์นะฮะ
ครับ
เอาละเอาละพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูนะครับก็มาไว้อาลัยให้สำหรับน้องพริตตี้คุณกระแตนะฮะที่วันนี้ก็สิ้นลมแล้ว
ครับ
ครับ
นะครับช่วงหน้านะครับ